สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเซลล์กอล์ฟเลยนะครับจากช่อง Mitsu sale Golf Channel นะครับวันนี้นะครับกอล์ฟก็มีรถนะครับจะมารีวิวให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับกับรถคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้นะครับจะเป็นรถของพี่สุจารีนะครับจากจังหวัดสงขลาเลยนะครับคันนี้นะครับกอล์ฟเตรียมตัวจะไปส่งรถนะครับให้พี่สุจารีถึงสงขลาเลยนะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับคันนี้นะครับเตรียมไปส่งมอบกันแล้วนะครับก่อนจะไปส่งมอบกอล์ฟก็จะมารีวิวสไตล์การตกแต่งของรถคันนี้ให้ดูนะครับว่าตกแต่งอะไรบ้างนะครับมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับก่อนจะไปดูก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับที่ก๊อฟรีวิวนะครับเดี๋ยวก๊อฟพาไปดูกันเลยนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างแต่งเต็มแค่ไหนไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้ารถของ Mitsubishi Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวคันนี้นะครับ เป็นสีขาว White Pearl นะครับ สวยงามเลยนะครับ สีขาวตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้แต่งเต็มจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวฝากระโปรงคันนี้นะครับ ตัวโลโก้นะครับ ที่เป็นอะคริลิกสีดำนะครับคำว่า Xpander Cross นะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัดกับสีขาวแบบนี้มากๆเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับอ๋อแล้วก็ในส่วนของฟิล์มคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าทุกคันเลยนะครับก็ว่าได้นะครับตัวฟิล์มนะครับรับประกันนานสูงสุด เจ็ด ปีด้วยนะครับดีมากๆนะครับกันแดดกันความร้อนได้ดีเลยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้ด้วยนะครับถัดมานะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็จะมีขนาดใหญ่นะครับก็จะเป็นทรงแบบ geometric design นะครับนี่ครับสวยงามเลยนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับ metallic นะครับต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับถัดมานะครับในส่วนของไฟ crystal light แอล อี ดี นะครับก็จะให้แสงสว่างสีขาวสวยงามครับเวลาเราสตาร์ทรถนะครับตัวไฟตัวนี้แล้วก็ไฟหน้านะครับเวลาเราเปิดไฟก็จะขึ้นมาควบคู่กันเลยนะครับสวยงามแล้วก็สว่างชัดเจนเลยนะครับอ่าแล้วก็ที่เห็นตรงนี้ครับสติกเกอร์นะครับอันนี้ลูกค้าก็ request มาเองนะครับเราก็เลยติดให้นะครับสวยงามครับถัดมานะครับในส่วนของ คิ้วตัวนี้นะครับปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับได้ทำการพ่นสีนะครับเป็นสีดำเงานะครับสวยงามเลยนะครับให้หน้ารถนะครับดูมีมิติและดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวคิ้วหน้าตัวนี้นะครับถัดมาในส่วนของไฟหน้าของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบ multi reflector นะครับแบบ แอล อี ดี นะครับสวยงามเลยนะครับให้แสงสว่างที่ชัดเจนเลยนะครับเอาไว้เวลาเราวิ่งกลางคืนนะครับตัวนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ติดตัวครอบไฟด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้นะครับสวยงามเลยนะครับดูหน้าตาหล่อเหลามากยิ่งขึ้นเลยนะครับพอติดเข้าไปนะครับสวยงามเลยนะครับถัดมาในส่วนของชุดแต่งคันนี้นะครับก็จะเป็นงานของ Sport Rider M นะครับตัวนี้จะเป็นทรง วี หนึ่ง นะครับมาพร้อมหูแดงตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นแต่งเพื่อความสวยงามนะครับผมไม่ไม่สามารถใช้งานได้นะสวยงามเลยนะครับมาพร้อมไฟ daylight นะครับที่เป็นทรงตรงแบบนี้นะครับให้แสงสว่างสีฟ้านะครับสวยงามเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆนะครับที่ติดไปอันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับอันนี้ลูกค้าก็ request มานะครับก็จัดให้นะครับถือว่าติดออกมาแล้วสวยงามลงตัวแล้วก็ดูหล่อมากๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็พาไปดูด้านข้างกันต่อนะครับว่าด้านข้างมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับดัดด้วยยางดันลอปนะครับตัวนี้นะครับดูล้อนะครับก็จะดูบึกบึนมากๆเลยนะครับพร้อมลุยเลยนะครับสำหรับล้อตัวนี้ลายนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ Xpander Cross นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับแบบดำด้านแบบนี้นะครับมาจากโรงงานนะครับสวยงามนะครับเหมาะกับ crossover มากๆนะครับพร้อมลุยเลยนะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับคิ้วซุ้มล้อแล้วก็จะยาวมาถึงตรงข้างประตูนะครับก็จะมีตัวกาบข้างนะครับแล้วก็คิ้วซุ้มล้อด้านหลังนะครับจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับก็ไว้ลุยไว้กันกระแทกได้นะครับถัดมานะครับในส่วนของที่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นบันไดข้างนะครับตัวบันไดข้างนี้นะครับติดออกมาแล้วนะครับรถก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับมีมิติขึ้นนะครับต้องบอกก่อนนะครับเวลาใช้งานนะครับเราจะมีจุดยืนนะครับอยู่ประมาณตรงนี้นะครับก็สามารถยืนได้นะครับน้ำหนักไม่เกินแปดสิบโลนะครับยืนได้นะครับอ่าแต่ว่าการยืนนะครับจุดยืนจะอยู่ระหว่างกลางนะครับอ่าตรงนี้ไม่สามารถเหยียบได้นะคานเหล็กที่รองรับจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ก๊อฟก็จะบอกไว้ก่อนเลยนะครับลูกค้าจะได้ไม่เผลอไปเหยียบตรงจุดที่ว่าเหยียบไม่ได้นะครับมันอาจจะบิ่นงอได้นะครับอันนี้นะครับแต่ว่าถ้าติดแล้วถูกใจแล้วชอบใจก็อันนี้ก็ติดได้เลยนะครับในส่วนของมือเปิดประตูนะครับรถคันนี้นะครับจากเดิมนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะอันนี้ก๊อฟก็พ่นสีให้นะครับเป็นดำเงานะครับแล้วก็ติดตัวเบ้ามือกันรอยนะครับที่เป็นแบบดำด้านลายปีกนกนะครับแบบนี้นะครับเอาไว้กันรอยนิ้วมือนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับถัดมานะครับในส่วนของหูกระจกนะครับหูกระจกก็จะเป็นแบบหูกระจกไฟฟ้านะครับสามารถล็อกรถนะครับก็สามารถพับ auto ได้เลยนะครับหรือว่าเวลาเรา unlock หรือว่า กดล็อกนะครับตัวกระจกก็จะกางออกมาออโต้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับพร้อมทำสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับสวยงามครับถัดมาเลยนะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับได้ทำการพ่นสีนะครับเป็นดำครึ่งคันเลยนะครับหรือว่าทำสี two-tone นั่นเองนะครับก็จะพ่นตั้งแต่ตัวนี้ครับตัวเสาเอ็นเอาไปถึงด้านสปอยเลอร์ด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ตัวหลังคารถด้วยนะครับตัวนี้นะครับพ่นจากอู่สีของบริษัทสุธรมอเตอร์ของเราเลยนะครับเราใช้สีแท้นะครับไม่มีการเทียบสีไม่มีการผสมสีต้องบอกว่าดีมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับใช้ช่างนะครับที่ชำนาญนะครับสีนะครับมาเป็นเวลาเป็น สิบ สิบ ปีนะครับต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับตัวสีตัวนี้นะครับพร้อมจดลงเล่มให้สองสีด้วยนะครับลูกค้าก็ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าจะไม่โดนตำรวจจับนะครับโดนปรับนะครับตัวนี้นะครับเราทำถูกกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของราวหลังคานะครับที่ติดมาจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับก็มีมาให้นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำสีนะครับตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับเพิ่มเติมตัวแหลกหลังคานะครับเอาไว้พาดได้นะครับแต่ถ้าเราทำสีนะครับอาจจะเกิดการขีดข่วนแล้วก็สีอาจจะลอกได้นะครับตัวนั้นนะครับอันนี้นะครับอ่านี่ก็ไว้ขนสัมภาระเพิ่มเติมได้นะครับดีมากๆเลยนะครับในส่วนของกันสาดนะครับก็ติดให้ทั้งสี่บานเลยนะครับดีมากๆนะครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับที่ลูกค้า request มานะครับตัวสติกเกอร์นะครับคาดรถแบบนี้เลยยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับทำให้รถนะครับดูสวยงามดูมีมิติมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าลูกค้านะครับออกแบบได้สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมเหงือกฉลามนะครับที่ลูกค้าต้องการติดนะครับอันนี้เราก็ติดให้เรียบร้อยนะครับอ่าก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวก็พาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถตัวสีที่ทำเพิ่มนะครับก็จะมี ครับที่สีดำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ลูกค้า request นะครับสติกเกอร์นะครับที่เป็นคำว่า Xpander นะครับอันนี้ลูกค้าส่งตรงมาให้เลยนะครับให้แล้วก็ติดตั้งให้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งให้เลยนะครับในส่วนของไฟนะครับก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับให้แสงสว่างที่ชัดเจนเลยนะครับสวยงามด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มตัวเข้าตัวไฟท้ายแบบนี้ไปนะครับให้รถเราดูหล่อยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้นะครับถัดมาเลยนะครับในส่วนของชุด นะครับจะเป็น Sport Rider M นะครับท่อคู่นะครับมาพร้อมไฟเบรกนะครับตัวนี้นะครับที่มีคำว่า Rider อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีขาวแบบนี้นะครับสวยงามนะครับแล้วก็ก็เพิ่มเติมนะครับตัวเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับเอาไว้ให้ลูกค้านะครับถอยหลังมีเสียงเตือนนะครับทำงานร่วมกับตัวกล้องมองภาพด้านหลังนะครับในขณะที่ถอยจอดนะครับตัวนี้นะครับก็ดีมากๆเลยนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้แล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์หมดเลยนะครับเราไม่ได้เจาะจริงนะเราเป็นสติกเกอร์เพื่อความสวยงามนะครับอันนี้ลูกค้า request มานะครับฝาท้ายนะครับก็ก็อัปเกรดให้เช่นเคยครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแบบพรีเมียมนะครับเท้าเตะได้ด้วยนะครับแบบ kick sensor นะครับหรือว่าจะใช้มือเปิดจากตัวนี้ก็ได้นะครับเปิดได้สี่รูปแบบเลยนะครับตัวนี้นะครับได้เพิ่มไฟส่องท้ายรถให้ด้วยนะครับตัวนี้นี่ นะครับสว่างสดใสชัดเจนเลยนะครับเวลาลูกค้านะครับไปจอดในที่มืดนะครับแล้วก็วางของวางสิ่งของนะครับเรามีไฟตัวนี้นะครับส่งความสว่างนะครับเพื่อที่จะจับของได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ลูกค้าก็ request มานะครับอันนี้ก็ติดตั้งให้นะครับถัดมาในส่วนของด้านหลังนะครับอันนี้นะครับก็กว้างขวางครับวางของได้เยอะเลยนะครับตัวเบาะก็สามารถพับเก็บได้นะครับพับเรียบได้เลยนะครับ ก็ที่เพิ่มเติมไปอีกครับก็จะเป็นโฟมเข้ารูปแบบ หก ดี นะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็มีหลายแบบหลายลายให้เลือกเลยนะครับดีมากๆนะครับตัวนี้ก็จะปูให้หมดเลยนะครับนี่นะครับทั้งพนักพิงนะครับเวลาเราปูไปเราก็วางของกันรอยกันขีดข่วนได้เลยนะครับดีมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับว่าคันนี้นะครับมีอะไรอัปเกรดมาบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับเข้ามาในส่วนของภายในรถ Xpander Cross กันบ้างนะครับเปิดประตูมานะครับก็จะเจอกับตัว scuff plate กันรอยสองชั้นนะครับที่ก๊อฟติดให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับสวยงามแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับเอาไว้กันรอยเท้านะครับไม่ให้ตัว body รถเราเป็นรอยได้นะครับดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับที่อัปเกรดเพิ่มเติมไปนะครับกรณีที่เราเปิดประตูนะครับเราจะเจอกับไฟนะครับส่องเท้านะครับสีฟ้านะครับสวยงามเลยนะครับเอาไว้เวลาเราดูสิ่งของเผื่อมีของตกอยู่ตรงเท้าเรานะครับตัวนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับอันนี้จะติดก็ต่อเมื่อเราเปิดประตูนะครับตัวไฟส่องเท้าตัวนี้นะครับดีมากๆนะครับสว่างสดใสชัดเจนเลยนะครับดูรถมีมิติดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยนะครับถัดมาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับคุณผู้หญิงก็ขับได้นะครับเบามากๆเลยนะครับมาพร้อมระบบ multifunction นะครับแล้วก็ตัวล็อกความเร็วแบบ cruise control นะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับถัดมานะครับในส่วนที่อัปเกรดนะครับก็จะมีจอนะครับจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับรองรับ YouTube นะครับ Netflix นะครับเพียงลูกค้าเชื่อมต่อกับ Hotspot มือถือเท่านี้ก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับมาพร้อมจอเพดานนะครับขนาด สิบสอง นิ้วแบบ built-in นะครับสวยงามเลยนะครับก็เหมาะกับรถที่มีครอบครัวมีเด็กๆนะครับที่เดินทางไปกับเรานะครับตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของภายในรถคันนี้นะครับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับแบบหุ้มหนังบุหนังตัวนี้นะครับดูหรูหรามากเลยนะครับพร้อมเส้นสาย piano black สีดำแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับแล้วก็แผงข้างประตูนะครับก็หุ้มหนังหุ้มเบาะเหมือนกันนะครับนี่นะครับเป็นแบบ soft touch เลยนะครับด้านข้างประตูนะครับส่วนตัวเบาะที่นั่งอยู่นะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับแบบสะท้อนความร้อนด้วยนะครับเป็นแบบ two-tone นะครับสวยงามครับดู luxury มากๆนะครับดูหรูหรามากๆเลยนะครับสำหรับรถ Xpander Cross คันนี้นะครับในราคานะครับเริ่มต้นนะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าเป็นสีขาว White Pearl แบบนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้น่าจับจองมากๆเลยหากลูกค้านะครับที่ดูอยู่และสนใจสามารถติดต่อหาก๊อฟได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถูกใจกันใช่ไหมครับ กับรถ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะครับที่ตกแต่งสไตล์นี้เลยนะครับ สีขาวหลังคาดำนะครับ ทูโทนนะครับ หากพี่ๆนะครับดูอยู่แล้วสนใจนะครับ รถ Xpander Cross หรือว่า Xpander จี ที นะครับ ก็สามารถติดต่อหากอล์ฟนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถโทรหากอล์ฟนะครับ ปรึกษานะครับ การจัดไฟแนนซ์นะครับ อาชีพในการออกรถนะครับ ต้องบอกว่าออกรถได้เกือบทุกอาชีพเลยก็ว่าได้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นของพี่สุจารีนะทำอาชีพค้าขายนะครับ คันนี้ก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกันนะครับก๊อฟก็ไปส่งรถให้ด้วยนะครับ ก็หมดห่วงหมดกังวลเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าอยู่ถึงหาดใหญ่เลยนะครับก๊อฟก็ไปส่งให้เลยนะครับ แล้วก็ต้องการใบเสนอราคานะครับ เพื่อที่จะดูโปรโมชั่นดูก่อนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ ไลน์แอดนะครับ มีตัวแอดนำหน้านะครับ gov เจ็ดแปดเก้า นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆก็สามารถแอดไลน์มาขอใบเสนอราคากับก๊อฟได้เลยนะครับก๊อฟยินดีทำทุกโปรโมชั่นให้พี่ได้ดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.